สวัสดีครับ Watch What ครับ วันนี้จะมารีวิวสงครามส่งด่วนครับใน Netflix นะ ก็ คือเราดูจบไปวัน 2 วันแล้วแหละ ก็เลยว่าจะมารีวิวให้ฟังนะครับ มันมีทั้งหมดอยู่ 7 ตอนเนาะ เรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือมันเป็น เขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่แบบเป็น based on true story นะ แต่ว่าเป็นเรื่องที่รับแรงบันดาลใจมาจากคนคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเราคิดว่าหลายคนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเปิด Facebook หรือหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็น่าจะพอรู้นะครับจากสีของบริษัทที่ใช้ในเรื่องหรืออะไรพวกนี้ก็น่าจะ mention ถึงบริษัทขนส่งหนึ่งนะครับที่ชื่อเป็นความเร็วอะไรอย่างนี้นะครับสงครามส่งด่วนเนี่ยเป็นซีรีส์ใน Netflix นะครับซึ่ง Netflix เนี่ยเขาให้เงินกับผู้กำกับไทยไปทำเนาะก็คือน่าสนใจมากนะครับสงครามส่งด่วนมันมี 7 EP ก็จริงนะแต่ว่ามันเป็น 7 EP ที่มีความเข้มข้นพอสมควรเลยก็คือตัวเนื้อเรื่องเนี่ยอาจจะมีแผ่วบ้างแหละในช่วงแบบ EP 4 5 อย่างเงี้ยแต่เราคิดว่ามันไม่ได้แผ่วมากอะคือ ถ้าเกิดเรามองว่า 1 2 3 เนี่ยขับรถด้วยความเร็วประมาณแบบ140 150 อย่างเงี้ยไอ้4 5 อาจจะเหลือประมาณสัก120 110 ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็น speed ที่มันช้าเท่าไหร่นะครับสงครามส่งด่วนเนี่ยสำหรับเราอะสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้มันน่าดูเลยก็คือเรื่องบทครับต้องยอมรับเลยนะว่าบทของเรื่องเนี้ยเราค่อนข้างจะชอบมากๆนะคือมันอาจจะมีหลายซีนแหละที่ดูไม่สมเหตุสมผลหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราคิดว่าด้วยความที่ว่ามันไม่ได้ based on true story เนาะแต่มันเป็นแบบการเอาแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงของคนคนหนึ่งเงี้ยเราก็เลยคิดว่าไอ้สิ่งพวกนี้ดูไม่ค่อยจะเป็นปัญหาอะไรนะแล้วก็บทของเรื่องนี้ข้อดีก็คือ plot hole มันน้อยมากๆนะครับ plot hole น้อยแล้วก็เราสิ่งหนึ่งที่เราชอบก็คือว่าซีนอารมณ์เนี่ยไม่ได้เยอะเพราะปกติแล้วเนี่ยเราจะเป็นคนที่รำคาญซีนอารมณ์หน่อยๆอ่ะก็คือพอมันเป็นซีรีส์หรือเป็นหนังอ่ะบางทีซีนอารมณ์มันน่าเบื่อนิดๆอย่างเงี้ยแต่คือเราว่าเรื่องนี้ซีนอารมณ์เนี่ยไม่ได้แบบยืดยาวจนเกินไปนะครับแล้วก็ส่วนประกอบอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่เราคิดว่ามันลงตัวก็คือในเรื่องของตัวประกอบครับตัวประกอบของสงครามส่งด่วนเนี่ยเราคิดว่าหลายคนเนี่ยบทคือไม่ได้เยอะมากอะแต่ว่าออกมาแล้วมันมีซีนที่เราแบบได้จดจำแล้วก็ได้เอาไปพูดถึงนะหลากหลายตัวละครมากๆนะครับ แล้วส่วนสำคัญที่เราคิดว่าเป็น จุดเด่นของเรื่องนี้คืออย่างนึงคือตัวของไอซ์ครับเราว่าไอซ์เนี่ยที่เป็นพระเอกอะเนาะแสดงได้ค่อนข้างจะเรียกว่าเราคิดว่าดีมากๆเลยอะเขาอาจจะเป็นหนึ่งใน เรียกว่าไงอะดาราไทยที่เป็นนักแสดงจริงๆอะเพราะว่าหลายเรื่องเนี่ยเขาจะมีการแบบ ลดน้ำหนักเพื่อเล่นบทนั้นไปซ้อมมาเพื่ออินกับบทนี้อะไรประมาณนี้ครับเราก็เลยคิดว่าเรื่องนี้ไอซ์แสดงได้ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับแล้วก็ เคมีของตัวละครอื่นอย่างเช่นแบบของดร.เขาชื่อพลังปะที่เขาแสดงเป็นลุยเจียในเรื่องนี้เรารู้สึกว่าตัวละครนี้เซอร์ไพรส์เรามากๆในหลายๆซีนนะครับแล้วก็หลายๆฉากด้วยนะแล้วก็รวมถึงคุณแกบโบว่าที่เขามาจาก Salmon House นะครับก็คือเขาเป็นผู้กำกับมาก่อนนะซึ่งเรื่องนี้เขาก็แสดง มาเป็นแบบคนเป็นไรเดอร์แหละซึ่งหลายคนน่าจะจำซีนของเขาได้ค่อนข้างจะดีพอสมควรนะเราอ่ะคิดว่าเนี่ยคือสิ่งที่ดีของเรื่องสงครามส่งด่วนนะคือมันเป็นซีรีส์ไทยในแบบรอบเรียกว่าไงเดีย ในรอบปีที่ผ่านมาที่เราคิดว่ามันออกมาดีมากเลยนะครับคือหลายคนเนี่ยอาจจะเอาไปเทียบกับสาธุหรืออะไรพวกนี้เราคิดว่ามันอยู่ใน ranking ประมาณกันเลยอะถ้าเกิดว่าสงครามส่งด่วนเนี่ยได้ คะแนนแบบ9เต็ม10หรืออะไรอย่างเงี้ยเราว่าสาธุก็อยู่ประมาณแบบ 8.5 เต็ม10ด้วยซ้ำเนี่ยคือก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่แบบเป็นสำหรับเราคือ rank S ในวงการเลยนะคือหลายๆอย่างเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างจะดีมากนะครับแล้วก็หลายตัวละครเนี่ยเรารู้สึกว่าแสดงมาได้สมบทบาทพอสมควรเลยนะ ส่วนที่ไม่ชอบเนี่ยเราว่าเราก็พอมีบ้างนะคือซีน EP ที่7อ่ะเราแค่รู้สึกว่า EP ที่7ซีนท้ายๆมันดูแปลกๆมันดูแบบ เรียกว่าไงเนี่ยมันดูแบบไอซีนตัดสินอะมันดูแบบมันยังไงไม่รู้เหมือนกันนะคือพระเอกเกิดเหตุการณ์ขึ้นไปแล้วทำไมยังต้องมาทำสิ่งนี้ต่อวะ คือจะเดี๋ยวก็หาว่า spoil ป่ะถ้าเกิดเอานี้ก็ spoil แหละก็คือเหมือนกับว่าพระเอกอะรถคว่ำเนาะแต่ก็ยังต้องแบบลุกขึ้นมาเพื่อแบบ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งของอย่างเงี้ยเราคิดว่าไอซีนเนี้ยเป็นซีนที่ ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้คือตัวเองรถคว่ำขนาดนั้นยังจะแบบว่าให้ระดับ CEO มาขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งเองอีกคือเราเข้าใจแหละว่ามันจะสร้างซีนที่มันดูประทับใจแต่เราแค่แบบขัดใจกับฉากนี้พอสมควรเลยนะคือ ทุกอย่างมันโอเคมากเลยครับแล้วก็ใน part ของความโรแมนติกเนี้ยเราคิดว่าเรื่องเนี้ยสมเหตุสมผลมากเลยนะที่ part โรแมนติกมันอยู่ประมาณนี้แหละไม่ได้มีเยอะจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ได้มีน้อยจนเกินไปเนาะก็ประมาณนี้ครับสำหรับสงครามส่งด่วนนะเราคิดว่าแนะนำว่าให้ไปดูครับควรต้องดูเป็นอย่างยิ่งนะ7ตอนแป๊บเดียวก็จบครับ7ตอนตอนละประมาณชั่วโมงนึง ก็ตีไปเลย7ชั่วโมงเนี่ยเรายังเหลือวันหยุดอีกประมาณวัน2วันเนาะก็แนะนำให้ไปดูนะครับกับ สงครามส่งด่วนนะครับทาง Netflix หรือ Netflix อะไรก็ว่าไปก็ประมาณนี้ครับใครที่ฟังจบแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ